สวัสดีค่ะอีสานบ้านสาวเฉิ่มครับพี่น้อง
ครับแต่เบ้าดำครับ
สาวเฉิ่ม ล้างเห็ดลวกเห็ดแล้วก็ฟักหน่อไม้ส้มหัวตะแล้วเนาะค่ะก็เลยสิพาพี่น้องกินข้าวกินน้ำนำกันมื้อนี้ค่ะ บอกให้นายหูดำเนาะค่ะเฮ็ดข้าวมันไก่สู่กินเนี่ยเพราะว่าอยากกินข้าวมันไก่ค่ะแล้วก็เฮ็ดน้ำจิ้มแซ่บๆเด้อเนี่ยพี่น้องเพื่อนน่ะ ดู นี่ละน้ำจิ้มเนาะเพิ่นเอิ้นน้ำข้าวมันไก่เนาะไก่จัดเต็มค่ะทั้งเครื่องในทั้งซี่โครงทั้งเนื้อทั้งเลือดแล้วก็บักแตงเนาะค่ะผักหอมหุงข้าวใส่ขิงค่ะ ใส่มันไก่หน่อยนึง ว่าจะเฮ็ดเป็นถ้วยที่แรกบ่ต้องเป็นถ้วยเนาะ คนละถ้วยพอบ้าง ข้าวกินอันจานเดียวกันเลยเด้อค่ะ ไก่กินแบบบุฟเฟ่ต์มื้อนี้น่ะ เอาสมีก่อนพออิ่มเราก็ค่อยตักอีกค่ะ
ครับ
มาเด้อค่ะมากินข้าวมันไก่นำกันมื้อนี้ข้าวมันไก่จานยักษ์ค่ะพี่น้อง เริ่มจากเอาเนี่ยก็ ไก่ใส่ก่อนพี่ ไก่แบบบุฟเฟ่ต์ค่ะมื้อนี้ น้ำจิ้มข้าวมันไก่ อยากไปเก็บเห็ดอีกอยู่พี่น้องมื้ออื่นกันเลย
เรียกว่าแต่กับผม
เอา ว่าอยู่ขาดอีหยังไปซั่น ขาดน้ำซุปพี่น้อง
นี่ถ้วย
ขาดหยัง ขาดน้ำซุป
สวัสดีครับ มาพี่น้อง
ขาดน้ำซุปก็หน่อยได้เนาะ ไม่ใส่เอาเด้อ เสียน้ำกันค่ะ มันเป็นแมงวันยังแมลงแมลงเนาะ แมงหลายค่ะอยู่นะ กินข้าวเจ้าเป็นยังบุ
แค่นั้นเตี้ย
แค่นเลย น้ำข้าวมันไก่แซ่บๆเด้อค่ะพี่น้อง เนื้อดำ หอมต้นนี่เส้นนี้เลย กินกับป่ะ
ครับไปแล้ว
ล้างเห็ดละโงก แล้วก็ลวกไว้อย่างดีแกะออกหมดค่ะ หนึ่งจิ้มแจ่วกินแซ่บๆมื้อน่ะ ล้างเรียบร้อยแล้วก็ยังก็ สั่งลองเบิ่งได้โล 3 ขีดพี่น้อง ถ้าเป็นเห็ดสดก็สิได้ 2 โลกว่าอยู่นี่นะ แต่ลูกเพิ่นก็ยังอันนั้น ตอนนั้นเขาสั่งน่ะลูกเพิ่นได้ 6 ขีดอยู่น่ะเนาะ
ได้ 6 ขีด
อันสาวเสริมไปภูเขาแล้วสาวเสริมบ่ค่อยได้เฮ็ดงานพี่น้อง พี่น้องอาจจะสังเกตได้ว่าค่ะ เวลาว่าอัดคลิปล่ะ เห็นโทรศัพท์สาวเสริมอยู่ในกระต่า หรือว่าเห็นโทรศัพท์อยู่ข้างกระต่า นั่นล่ะ ได้ลงคลิปไปนำ ลงคลิปเทื่อนึงก็ประมาณ 2-3 ชั่วโมงพุ้นน่ะ มันมือบ่มีไก่อีหลี เขาซื้อกระดูกมาแค่เอาเนื้อเอาเนาะ ไม่ต้องหลาย เนื้ออยู่ในซี่โครง ก็เป็นข้าวมันไก่แบบ น้ำใหม่ซีเนาะ เต็มกะละมังหน่อย มีพี่น้องมันถาม บางท่านเพิ่นถามว่า สาวเสริมเจ้าเวลาได้นอนมีเวลานอนอยู่แบบนั้น เวลานอนนิดเดียวพี่น้อง บางมื้อก็นอนบ่หลับซ้ำ
เนาะ ขึ้นฮอดเฮ็ดงอมๆอยู่
เวลานอนสาวเสริม คือมื้อใดพลังหมดอีหลีนี่ เอิ้นว่าจั่งใดล่ะ สิหลับอยู่ประมาณ 6 ทุ่ม 5-6 ทุ่ม แต่ว่ามื้อใดเฮ็ดงาน ค้างงานหลายๆ นอนตี 2 ตี 3 ตื่นตี 5 6 โมง ซ้ำบ่ได้นอน แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
จับแบบ
เวลาสาวเสริม
ใช่ครับ
เวลาสาวเสริมตอบพี่น้องอะนะ พิมพ์กอไก่เป็นงองู พิมพ์งองูเป็นอันนั้นอันนี้จั่งซี้ค่ะ สาวเสริมขี่รถซาเล้งแล้วก็เฮ็ดงานไปนำเด้อค่ะ คันพี่น้องบางท่าน อันขี่รถไกลสิรู้ดีอยู่ดอกว่าสาวเสริมนั้น อิหยังก็เฮ็ดงานไปนำ รถตกตะลุกจั่งซี้มันก็หลงทรงไปกะลืมอ่านจั่งซี้ มือก็เหิงใหญ่แม่นบ่ล่ะค่ะ กดกอไก่ก็ไปอยู่ใกล้หอหีบจั่งซี้ ก็กลายเป็น เขียนผิดเขียนถูก แซ่บอีหลีครับพี่น้อง สูตรนายหูดำนะพี่น้องมันขอมาหลายหลายมื้อนั่นนะมื้อหน้ามีเวลาเธอสิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งแหน่
หืม
น้ำข้าวมันไก่เธอนี่นะ เพิ่นบอกพี่น้องว่า
เดี๋ยวมันนี่ใจอะไรลงทุนมาไหลมัน เนี่ย ก็บาท
ซื้อตะโค้งว่ะ
โค้งกับนี่ก็ขาย10 บาทมัน
ฮะ
น้องง่ายๆนะ
น้องละ10 บาท เอา
ลอง15เนาะ
รู้สึกแหละ
เพิ่นหอดเพิ่นขาย15เพิ่นไปหอดเพิ่นเลยตื้มให้หนึง
อ๋อ
เพิ่นตกไป10 บาท เนี่ย มันไม่นี่ โค้งกับ
ได้แม่เพิ่ม ที่เอาไปขายของดี
มันบอกซื้อเลยวะ
ๆข้าวมันไก่นี่มักหมด กินอยู่ร้านบางเทื่อมันก็บ่สะใจหลายเนาะพี่น้อง ว่าหยังย้อนว่าหยังเป็น หรือว่าจังไดล่ะ ขนาดบอกว่าเอาพิเศษก็ยังสนใจยังบ่อิ่ม หมากินเลือดบ่เธอ อาจจะบ่
จริง
หมาสะสมหนาใหญ่ <laughs> เนาะ
แม่น
เพิ่นบ่ค่อยกินเด้ เพิ่นจะเอิ้นผู้บ่าวเอิ้นเพื่อนฝูง ไอ้นางก็จะมาไปมักเอิ้นหมามานะ เขาก็ว่าไปเบิ่งมันอยู่นะ แล้วกินน่ะฉันเอาไว้ให้ละ
หลายไปยัง
หลาย ไปน้ำเขามากินก็สิว่าน่ะ
กินได้แซ่บเจ้
เพราะว่าแม่ เขาป้อนเขาตลอดไปนะ คือมีแนวนั้นคือมีแนวนี้นั่นแหละ แล้วสิป้อนเขาเลย
กิน
กินยังไม่ได้เอาทิม
โอ้ยกินแล้ว
ยังไม่ได้เอาทิม กินอยู่นี่ละของกินกันอยู่นี่ของกิน อร่อยมั้ย
บอกแล้วล่ะ
มื้อหน้าให้ ข้าวขาหมูขากิอีกเนาะใช่ป่ะ
อยากป่ะ
อยากอยู่ ตุนไปเปื่อยตุนไปโดนๆคือจังมือนั่นน่ะแซ่บ มื้อนั้นทานเหลือ
ต้องไปเดี๋ยวมาแซ่บ อันนี้จีนแซ่บ
นั่นล่ะ เขาเอิ้นขากิเนาะ เนื้อฉันก็บ่ค่อยมักดอก
ต้องไปเดี๋ยวมาแซ่บ ครับ มาแกงฟันไว้กัน ฟันไว้สิ ฟันไว้ละ
เอาไปก็
ฟันใส่ตู้เย็นไว้หรอก
ฟันได้ยัง
มันปอกไว้แล้วเสียดายมั้ย
กินบ่วงอันนี้บ่เป็น
บ่เลย
มันหนา
บ่วงเขาอะไรบ่เห็นละแต่ เดินสำหรับครัวไม่เยอะ เดี๋ยวจะปูมาตอกพี่เบิดเลย จะปูมาตอกหอยจองไว้
ความฝันกับยังเฮ็ดมันกะ บางเรื่องน่ะสมกับแนวดำ ที่จริงเขาก็บ่ได้ว่าเขาจะมาอยู่นี่เลยเนาะตะกี้
อยู่แต่คือหอดได้มาเนี่ยคือหอดน้ำหอมได้มาเนี่ย
บ่ได้ว่าสิออกเฮือนออกซานแล้วมาอยู่นา แม่นบ่ ไฟฟ้าก็บ่มี สิ่ง เขาเอิ้นหยังกันล่ะ
สิ่งอำนวยความสะดวก
เออ สิ่งอำนวยความสะดวกแต่ละอย่างไม่มีเลย บ่มีเลยพี่น้อง ทั้งที่อยู่เขตอำเภอเมืองน่ะ ไม่มีอะไรเลย แม้กระทั่งหนทางที่เข้าบ้านก็บ่มี ก็บ่ได้คิดว่าจะมาอยู่พี้ บัดนี้อยู่ไปอยู่มาก็ขนล้นอยู่นี่ ฮักอยู่นี่ เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นอุ้มเพิ่นชูเฮา อยากอยู่อยากตั้งหลักปักฐานอยู่นี่บัดนี้เนาะ แม้กระทั่งพ่อแม่ยังเสียค่ะ อยู่นำกันตลอด ลาวก็เพิ่งกลับนี่นึงค่ะ เพราะว่ามื้อนี้เพิ่นฟ้าวกลับไปงานดำเนาะค่ะ นั่นล่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้แหละเนาะค่ะ สาวเฉิมก็สิไว้ส่ำนี้แหละเด้อค่ะ มื้อนี้ก็หมดเวียกหมดงาน แต่ว่างานสาวเฉิมก็ยังบ่หมดค่ะ ต้องไปเฮ็ดงานในโทรศัพท์ ตอบคอมเมนต์พี่น้อง รับออเดอร์พี่น้องอีกบัดนี้ค่ะ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สาวเฉิมและก็นายหูดำนำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ สาวเฉิมฮักพี่น้องเด้อค่ะ